สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องไทยลาว และพี่น้องจังหวัดน่านทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนนี้ก็คือมาฮอดจังหวัดน่านที่เรียบร้อย แล้วก็ไปเลาะหาซื้อซิมนั่นเองพี่น้อง ไปเข้าที่เทสโก้โลตัสนี่เอง โอ้โห ด้านในสะอาดสะอ้าน แล้วก็การวางของขายที่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ผู้คนกำลังเข้ามาจับจ่ายซื้อของนั่นเองพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งก่อน โอ้โห คนหลายขนาด อันนี้ก็เป็นเนื้อนะทุกคน เนื้อสดๆ ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อที่นี่ได้ สินค้าฝั่งไทยก็บ่แพงนะครับทุกคน ก็ราคาจับต้องได้นะครับ เครื่องดื่มก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ อาหารการกินก็มีเพียบเลย สะดวกสบายให้แก่ลูกค้าในการชมใช้บริการ
เอาอันนี้แหละ มันจะถูกดีเนาะ
แก้ว เทสโก้โลตัส โลตัส โลตัส บ่ใจ้เซเว่นเด้อ เบียร์ ปอ ครบครันเลย 198 บาท ได้สองอย่าง ปะ ดีเอาตัวนี้ รถคันนี้ไป Chiang Mai ครับ Chiang Mai เชียงราย สามเหลี่ยมทองคำ ออก 5 โมง 00 รถอันนี้แหละที่ได้ไปเด้อ อันนี้ VIP เนาะทุกคน VIP จะแบบนี้เนาะ สบาย นั่งสะอาดสะอ้าน โอ้ สุดยอด เย็นดีอะ มีเข็มขัดทุกคน ใส่เข็มขัดเหมือนกับนั่งเครื่องบินเลย นี่ ตะวัน 10 บาท แล้วก็กล้วยนี่ 20 บาท
ณ ตอนนี้ก็คือรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี บขส. จังหวัดน่านนั่นเองพี่น้อง มุ่งหน้าไปสู่ Chiang Mai เนาะพี่น้อง อันนี้คือขนมกับน้ำดื่มเนาะ เหมือนกับขี่เครื่องบินเลยอะ บขส. จังหวัดแพร่ครับ อ๋อ มันดึกแล้ว แล้วตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม ทุ่มกว่าเนาะพี่น้อง ทุ่มกว่าแล้ว มาจอดลงเข้าห้องน้ำเนาะ สุโขทัย ฝากไมตรี สงสารปราณี และเห็นใจ
ที่นี่คือ บขส. จังหวัดลำปางนั่นเองพี่น้อง ก็ลงให้โดยสารลงมาเข้าห้องน้ำเนาะ เพื่อปลดทุกข์นั่นเองพี่น้อง โอ้ แบบ บขส. ลำปางนี่ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง กว้างขวางดีเนาะ บขส. ลำปางนะครับ ณ ตอนนี้ก็มาฮอด Chiang Mai เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ยังบ่ฮอด บขส. เทื่อครับ ถึง Chiang Mai เรียบร้อยแล้วทุกคน มาถึง Chiang Mai ก็ดึกมากแล้วนะครับพี่น้อง ก็คือเกือบ 5 ทุ่มแล้ว ยังรอที่นี่จนกว่าตอนเช้า แล้วก็ค่อยจ้างรถต่อนะครับ ไปซื้อซิมก่อน ยังไม่ได้ซิมเลยอะทุกคน มาถึง Chiang Mai แล้ว ตอนนี้ก็คือ 5 ทุ่มแล้วทุกคน ก็คือมันกลางดึก ก็ต้องแบบนอนรอที่ บขส. นี่แหละ <laughs> พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือมันดึกแล้ว
มา Chiang Mai อีกเป็นครั้งที่ 4 แล้วครับ ไปเซเว่นหาซื้อซิมก่อนครับ ตู้อัตโนมัติ <laughs> หนาวพี่น้อง หนาว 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 ตอนนี้ก็ 6 โมงปลายแล้วทุกคน ยังมืดอยู่เลย แต่คนมาหลาย ตอนมาเมื่อคืนก็คนน้อย ตอนนี้คนหลายแล้ว 6 โมงปลายแล้วตอนนี้ ช่วงเปิดเคาน์เตอร์ขายตั๋วแล้ว เมื่อคืนมิดจีรี่เงียบ ตอนนี้ก็คือคนมาละ เพ่นพ่านละ
ไปทุกคน ตอนนี้บ๊อบกำลังออกเดินทางต่อเนาะพี่น้อง ไปกับพี่ชายคนหนึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขี่รถตู้เนาะ พี่เพิ่นพาไปนะครับ บ๊อบก็ไปด้วยนะครับ เป็นความโชคดีนะครับ ที่เจอพี่คนใจดีคนหนึ่งนะครับ พี่คนนี้อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็นั่งคุยกันที่ บขส. เนาะ พี่เขาถามว่ามาจากไหน บ๊อบก็ว่ามาจากลาวครับ แล้วก็อยู่แขวงไหน บ๊อบก็ว่าอยู่อุดมไช แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา พี่เพิ่นว่าจะไปไหนต่อครับ บ๊อบก็บอกว่า อ๋อ จะไปลงที่แม่แตงครับ พี่เพิ่นว่า อ๋อ ไปกับผมก็ได้ เพราะว่าผมเอารถส่วนตัวมาครับ รถตู้เนาะ บ๊อบก็เลยแบบตามพี่เขาไปอะครับ ก็ความโชคดี แล้วก็พี่คนนี้ใจดีมากนะครับ โอกาสหน้าถ้าพี่ชายคนนี้จะได้มาประเทศลาว บ๊อบก็จะพาเพิ่นเที่ยวเพื่อเป็นการตอบแทนนั่นเองพี่น้อง บ๊อบก็แบบประทับใจมาก แล้วก็ปลื้มปิติยินดีนะครับ ที่พี่ชายเพิ่นใจดี แล้วก็ให้บ๊อบขี่ฟรี แบบให้เงินแต่พี่เพิ่นบ่เอานะครับ แบบเป็นความประทับใจสุดๆ ที่ทุกครั้งที่ได้มาประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะแบบลงตัวเองนู่นนี่นั่น แล้วเข้าข้างประเทศไทย ไม่ใช่ ก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ ที่เคยสัมผัสมาแต่ละครั้งที่ได้ไปนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่คนนี้มีแต่ความสุขโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถ้าพี่ได้มาประเทศลาว บ๊อบก็จะพาพี่เที่ยวเพื่อเป็นการตอบแทนนั่นเองพี่น้อง แม้ว่าจะไม่รู้จักกัน แต่พี่เพิ่นก็ใจดี แล้วก็ให้บ๊อบติดรถไปด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่นก็ผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ เพราะว่าจังหวัดที่พี่อยู่แม่ฮ่องสอนก็ต้องผ่านแม่แตงอยู่แล้วนะครับ
ลูกเขาน่ารักอยู่นะ อย่างเท่าที่ผมดูในรูปคุยกับเขา อายุยังไม่เยอะเลย น่ารักมาก แม่มา นี่นะครับ ธรรมดาโรงแรมบูติกหรือไม่ก็มาตรฐานเลย B2 B2 แม่งมีทั่วทุกมุมเมืองเลยในกรุงเทพ 500 600 ถ้าพรีเมียร์ก็ 1,000 1,100 1,200 อะไรเงี้ย แล้วก็ว่าโปรแกรมอะไม่ค่อยได้ใช้ วิ่งเข้าไปจากนี่วิ่งเข้าไปก็เกือบชั่วโมงแล้วใช่ไหม แล้วไปขึ้นเขาอีกอะไรอีกใช่ไหม แต่พอไปแล้วอะ คุ้มนะ ลูกค้าบอกว่า เออ คุ้ม หมายถึงว่าคุ้มค่ากับการที่ได้ไปไหว้แล้วได้ไปเห็นนะ
โอ้โห มาถึงแม่มาลัยที่เรียบร้อยแล้วครับ แวะตลาดสักหน่อย ว้าว ปลาใหญ่จัง ไปซื้อกับข้าว อ๋อ อุ้ย เดี๋ยวดูกันครับ
มีพริกหนุ่มปลาร้า
เอาข้าวเหนียวครับ
ห่อละ 10 บาท
อ๋อ เอาห่อเดียวครับ
ห่อนี้
ครับ ครับ
อยากได้อะไรเพิ่มไหม ข้าวไก่ก็มีนะ ชุดละ 20 บาท
ครับ ครับ
พริกหนุ่ม พริกปลาร้า พริกแมงดา
น่ากิน
ผักมัดละ 5 บาท
มัดเท่าใดครับ
มัดละ 5 บาท
5 บาท 5 บาท อันนี้ก็เหมือนกันกะ
เจ้า เหมือนกันทุกอย่างเลย
5 บาท
20 บาท แอบครับ ร้าน ครับ พริกหนุ่ม พริกปลาร้าดีครับ
เอาพริกแมงดาครับ
แมงดาเนาะ
ครับ
ไหนดี
เอา
10 บาท 20 บาท
10 บาท
เจ้า ไก่ทอดหมูทอดเพิ่มไหม
ครับ
ไม่สองแบบ
เอาแค่นี้พอครับ กับข้าว ได้มาแล้วกับข้าว โอ้ เดินไปตรงนู้นแป๊บเดียวก็ถึงบ้านลุงแล้วครับ ที่เดิม ถึงแม่แตงแล้ว อำเภอแม่แตง อันนี้ก็คือบ้านแม่มาลัย บ้านลุงครับ หนาว ก็มาถึงแล้ว แล้ว ก็คือบ๊อบมาถึงหน้าบ้านลุง แต่ลุงยังบ่ลุกครับทุกคน หลังจากนั้นบ๊อบก็โทรเรียกลุง ลุงถึงลุกทีหลังนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องไทยลาว และพี่น้องในต่างแดนทุกท่านด้วยนะครับ